ตัวอย่างมังงะวายคร่าวๆ มีคนอยากดูไหมเอ่ย ถ้ามีคนอยากดูกดใจให้หน่อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาปกป้องฉันเลยนี่ อย่าทำให้พวกเขาเห็นนายเป็นตัวตลกสิ แต่ถ้าอยู่ๆฟ้าร้องขึ้นมาฉันก็กลัวนะ เพราะงั้นถ้าจับมือกันก็จะรู้สึกดีขึ้น โอเคไหม ขอบใจนะ วันนี้ครอบครัวนายเลิกงานช้าใช่ไหม อืม งั้นก็กลับแบบนี้ทุกวันเลย เราทนไม่ไหวกับเสียงฟ้าร้อง แต่ ว้า อะไรเนี่ย หนังสือโป๊จริงๆเหรอ อย่าเสียงดังสิ ฉันเจอในห้องพี่ชายอ่ะ หน้าอกเหรอเนี่ย สุดยอด อะไรเนี่ย เซ็ก นี่นัสึยามะ ดูด้วยกันสิ หา แต่นายก็สนใจใช่ไหมล่ะ ฮารุอิ ไม่ละ ไม่มีทาง ดูนี่สิ ดู ว้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ